ผู้สาวเมียเพิ่นเวินมาฮอดแล้ว อยากได้แนวนำหลายเดเมียเพิ่นเบิ่งบ่อนใดมีแต่บ่อนงามเปิ้นเวิน คิดอยากเอิ้นยานพวกเพิ่นสิมา เห็น น้องงามเด่นงามเหมือนดังดาราให้อยากมาเป็นผู้ของเนื้อเย็นได้พบน้องเหตุให้หัวใจ
สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่พจน์ทุกคนนะครับวันนี้เรามา test เสียงก่อนส่งนราธิวาสนะครับชุดนี้ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ผมตองไข่สะเทือนนะครับชุดนี้เป็นเสียงเบส สิบห้า นิ้วแค่สองใบนะครับแต่เป็นโครงหล่อนะครับโครงหล่อแม่เหล็กหนาๆเลยนะครับของโกโบรินะครับตัวนี้หกร้อยวัตต์ครับผม แล้วเสียงกลางนะครับเสียงกลางก็เป็น สิบสอง นิ้วนะครับ สิบสอง นิ้วของโกโบริเหมือนกันหกร้อยวัตต์เหมือนกันนะครับตูดเกือบเท่าหน้าเลยนะครับแล้วก็จะเป็นตัว horn นะครับ driver นะครับตัวนี้จะเป็นของ เอ็น พี อี นะครับแล้วก็มี network ของ เอ็น พี อี ครับผม เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับชุดนี้ได้ทั้งหมดนะครับ มีโต๊ะนะครับโต๊ะอ่าสแตนเลสนะครับของแท้เลยนะครับไม่อาจแท้นะครับตัวนี้จะเป็นอ่าเหล็กกลมนะครับแล้วก็จะมีมิกเซอร์นะครับตัวนี้สิบหก band นะครับเก้าร้อยห้าสิบวัตต์คูณสี่นะครับแยก sub ได้นะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันใกล้ๆนะครับ อ๋อลืมบอกไปนะครับไปนราธิวาสชุดนี้จะไปออกงานกลางแจ้งนะครับโดยตรงเลยนะครับสายให้ทั้งหมดยี่สิบเมตรนะครับ
แต่มันไม่มี เมื่อไม่มีเธอ ขอโทษที่วันนี้ฉันคือคนเธอ ว่าเธอคือคนที่ฉันควรดูแลที่สุด หัวใจ เธอเป็นเพราะฉัน พี่น้องไม่เมาขอเสียงหน่อยเร็ว ที่ทำให้มันอยู่ เมื่อกี้มีขอเพลงสุดใจมาด้วยพี่น้อยขอเพลงสุดใจว่าไงท่าน สุดใจได้ไหม สุดใจนะครับว่าเพลงเศร้าๆดึงผลงานเพลงแต่รับรองผมขึ้นมานี้สนุกสนานแน่นอนได้เด้าทุกคนแต่ผมขอให้ ช้าๆไหนๆก็ให้ผมมาเป็นน้ำปูแล้ว ก๊อปปี้ทั้งปูทั้งเสียงทั้งเสียงโลโซ่ก๊อปปี้สุเพลงได้ตอนนี้
สวัสดีครับ เอฟ ซี พี่พจน์ทุกคนครับผมต๋องไข่สะเทือนนะครับอยู่กับพี่พจน์ยโสนะครับวันนี้นะครับมาเสนออีกหนึ่งชุดนะครับงานกลางแจ้งนะครับ ตัวนี้จะไปลงที่นราธิวาสนะครับผม ลูกค้าอยากได้ไม้อัดแท้นะครับแต่ อยากได้แบบนุ่มๆนะครับแล้วก็เสียงกลางชัดเจนนะครับ อ่ากับ power mix ตัวเดียวจบเลยนะครับตัวนี้เก้าร้อยห้าสิบบาทคูณสี่นะครับเอฟเฟกต์อย่างหวานนะครับตัวนี้เพราะมากนะครับตัวเดียวจบมีแยก sub bridge cross นะครับในตัวด้วยด้วยนะครับอยู่ด้านหลังเดี๋ยวมาดูนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นโครงหล่อทั้งเซตนะครับลูกค้าขอนะครับอ่าตัวนี้จะเป็นสิบห้านะครับชุดนี้นะครับเบสจะเป็นสิบห้าอ่าโครงหล่อของโกโบรินะครับ หกร้อยวัตต์นะครับเต็มนะครับตัวนี้แม่เหล็กใหญ่ๆแล้วก็เสียงกลางก็ขอหกร้อยวัตต์นะครับ อ่าสี่ใบนะครับขอเสียงกลางมากกว่าเบสนะครับเบสตัวนี้รับรองนะครับสิบแปดยังต้องยอมนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับทั้งเซตนะครับผมบอกก่อนว่าทั้งเซตตัวนี้เบ็ดเสร็จเลยนะครับอยู่ที่รวมโต๊ะตรงนี้ด้วยนะครับอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทแค่นั้นนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับตัวนี้พร้อมเปิดกับงานอยู่ที่นราธิวาสเดี๋ยวลูกค้าจะรีวิวส่งมาให้อีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้เรามาดูสเปคคร่าวๆนะครับตัวนี้จะเป็นไม้อัดแท้นะครับ ตัวนี้จะกุปรินเตอร์ให้เรียบร้อยนะครับผมอ่ากุปรินเตอร์ให้เรียบร้อยทั้งเบส ทั้งกลางนะครับตัวนี้จะเป็นขอเป็นทรง พี เอส นะครับอ่าใต้ใต้ตูดใต้ฐานก็จะมีตัวเสียบนะครับเสียบแบบนั้นได้เลยนะครับเสียบขาตั้งอย่างนี้ได้เลยนะครับผม โอเคสายนะครับตัวนี้ยี่สิบเมตรสี่เส้นนะครับผมยี่สิบเมตรสี่เส้นแล้วก็สายลิงก์อีกสองเส้นนะครับรวมทั้งหมดหกเส้นไม่ได้คิดเงินเพิ่มอะไรนะครับ โอเคตัวนี้ก็ที่ผมบอกนะครับจะมีตัว bridge cross ด้านหลังนะครับตัวนี้นะครับเพิ่มความนุ่มความแรงได้เลยนะครับผม โอเคครับผมตัวนี้ก็จะประมาณนี้นะครับมีพัดลมอยู่ในตัวนะครับระบายความร้อนอย่างสวยนะครับมีคีบไฟให้ด้วยนะครับอ่า ครับผมแล้วก็ มาดูด้านหน้านะครับตัวเอฟเฟกต์เดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งท่านใดสนใจนะครับลูกค้าก็สั่งเพิ่มตัว step down นะครับถ้าใช้เครื่องปั่นไฟนะครับไฟที่มันมีกระชากขึ้นลงนะครับดึงแล้วก็จ่ายสองร้อยยี่สิบเนียนๆตัวนี้ลูกค้าสั่งเพิ่มมานะครับอีก หกพัน บาทนะครับผมโอเคยังไงก็เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันนะครับชุดนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับพร้อมเปิดได้ทั้งหมดเลยนะเสียงกลางสิบสองเบสสิบห้าไม้อัดแท้นะครับไปที่นราธิวาส โอเคนะครับกับ mix ตัวนี้นะครับ เก้าร้อยห้าสิบวัตต์คูณสี่นะครับมีแยก sub ให้เลยนะครับอยากเล่น sub สองอยากเล่น sub สี่ได้หมดนะครับกลางสอง sub สองได้หมดนะครับเดี๋ยวมาดู เสียงกลางนะครับใช้เป็น เอ็น พี อี นะครับอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบวัตต์ตัวนี้นะครับ Network เอ็น พี อี เหมือนกันนะครับ อ่าใช้ Network แยกเสียงแล้วก็ กลางนะครับหกร้อยวัตต์นะครับตัวนี้ของโกบุรินะครับผม สี่ดอกนะครับบอกได้เลยว่าสุดนะครับผ้า นะครับ มีความ แข็งแล้วนุ่มนะครับ โอเคครับกับตู้นะครับ กุ ให้เรียบร้อยนะครับด้านในสวยงามนะครับมีเสาตั้งนะครับด้านท้ายด้านตูด โอเคครับเดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันนะครับครับ เอฟ ซี พี่พจน์ทุกคนนะครับวันนี้เรามาประกอบแบบง่ายๆนะครับ ประกอบเองนะครับมาดูนะครับว่าตัวนี้นะครับไม้อัดแท้สิบสองนิ้วโกโบรินะครับกับตัว driver ตัวนี้นะครับยูนิคอร์น กับตัว Network นะครับตัวนี้จะประกอบง่ายๆมากๆนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ ตัวนี้ออกมาจาก Network นะครับเนี่ยเส้นนี้จะเป็นเสียง นะครับเสียงกลางนะครับอ่า ก็วิธีการใส่ก็ง่ายๆนะครับ กดแล้วก็เสียบเข้าไปนะครับสีฟ้าก็สีที่แจ่มนะก็จะเป็นบวกนะครับ เผื่อลูกค้าท่านใดเอาไปประกอบนะครับทีนี้ tweeter มาดูนะครับ Network ก็จะเขียนไว้แล้วตัว T นะครับตัว T ก็คือ tweeter ดูนะครับสีฟ้านะครับอ่าสีฟ้าก็คือบวกนะครับมีจุดสีแดงๆแล้วกดลงไปนะครับแล้วก็เสียบ ชึบ เรียบร้อยแล้วก็กดลงไป ครับ กดลงไปแล้วก็เสียบ โอเค สนใจโทรเข้ามานะครับ พามาดูนะครับตู้ พี เอส นะครับอ่าตัวนี้นะครับด้านในนะครับภายในกุ แล้วก็มีเสาตั้งให้เรียบร้อยนะครับด้านพื้นเจาะรูไม้อัดแท้นะครับตัวนี้ไม้อัดแท้นะครับสเปคตัวนี้นะครับ อ่า งานสวยๆแบบนี้เลยนะครับ มีที่จับข้างหลังนะครับมีเพจเหล็กให้เรียบร้อยนะครับผมตะแกรงนะครับกูฟิลเตอร์ให้เรียบร้อยนะครับมาดูดอกนะครับ สามพันเก้าร้อย บาทแค่นั้นนะครับ นะครับตัวนี้จะเป็นอ่า ฮอนอ่า driver นะครับตัวนี้ driver หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ของ เอ็น พี นะครับแล้วก็มี Network นะครับของ เอ็น พี แล้วก็ ตัวนี้เลยนะครับโกโบริสิบสองนิ้วนะครับหกร้อยวัตต์แม่เหล็กหนาๆโครงหล่อนะครับทั้งเซตนะครับ สามพันเก้าร้อย นะครับ เดี๋ยวเรามา test นะครับอ่าตัว power mix ตัวนี้นะครับเก้าร้อยห้าสิบวัตต์คูณสี่นะครับดันสิบห้า นะครับโครงหล่อนะครับหกร้อยวัตต์สิบสองโครงหล่อหกร้อยวัตต์เหมือนกันนะครับข้างละสองใบ นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับตัวนี้ใช้บลูทูธเปิดนะครับผมไปทั้งหมดพร้อมโต๊ะนะครับ สายยี่สิบเมตรสี่เส้นนะครับแล้วก็สายพ่วงอีกสองเส้นนะครับ ตัวด้านหลังนะครับ จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ เซตทางขวานะครับหนึ่ง สองใช้สเตอริโอเป็น sub bass นะครับสาม สี่นะครับใช้สเตอริโอเป็นอ่าตัวเสียงกลางนะครับ อ่าจะมี แอล อาร์ นะครับตัวนี้คือเบสนะครับเบสนะครับ power bass ลองอัดดูนะครับ เสียงหลังคานะครับผมตัวนี้นะครับ ออกเบสอย่างเดียวนะครับตัดเบสขาดเลยนะครับ โอเคนะครับ อันนี้จะเป็นเสียงกลางนะครับ ชุดนี้นะครับลงที่นราธิวาสนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ได้ทั้งหมดนะครับพร้อมเปิดนะครับผมยังไงก็ทักเข้ามานะครับเดี๋ยวลูกค้าจะรีวิวอีกทีนึงนะครับไม่รวมกับเครื่องปั่นไฟโหลดไฟนะครับอีกประมาณ ห้าพันเก้าร้อย นะครับผม ครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่องพี่พจน์ด้วยนะครับขอบคุณครับ ผมต๋องไข่สะเทือน
ไหม บอกกันบ้างสิเธอ เพราะคิดถึง มาพบมาคุยมายิ้มให้ แล้วสุขไป เพื่อวันหลังสบมาใหม่ จะมาตามห่วงอารมณ์ ผสมกับความคิดถึงกัน อย่ารำคาญกันเลยนะเธอจ๋า เพราะอยากจะร้อง คำครวญให้ฟ้าใจเหมือนว่า จะปวดนักหนา รันทดนักหนา หัวใจแปรเปื้อนเลือนลอย เพราะเศร้าใจนะ อ้างว้างชีวิตดังลองลอย ไม่มีใครคอยไม่ให้